สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรเดือนมีนาคม สำหรับเดือนมีนาคมนี้ ดาวพฤหัสมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นปทุมเกณฑ์ อีกทั้งดาวเสาร์และดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวสูญญพาหะ ส่งผลดีด้านการเงิน ด้านการงานและด้านโชคลาภเป็นอย่างมาก สำหรับดาวใหญ่ทั้งสี่ดวงก็อยู่ในทิศทางที่จะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตา สำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกร ก็อยู่ในทิศทางที่ดี มีแนวโน้มที่จะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกร ตลอดเดือนมีนาคมนี้ จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรต่อเจ้าชะตา รับฟังได้ดังคำพยากรณ์ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวราหู โคจรสถิตภพสหัชชะ ระยะวันที่1ถึงวันที่15มีนาคม ช่วงนี้จะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มาก ในด้านธุรกิจการเงิน ส่งผลให้มีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด โชคลาภด้านการเงินมักจะมีเกิดขึ้นอยู่เสมอๆทำให้มีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่อย่างบ่อยครั้ง อีกทั้งระยะนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่เกิดจากการเดินทางทั้งในประเทศและต่างประเทศ และจะมีรายได้ด้านธุรกิจการเงินที่มาจากธุรกิจด้านการงานเข้ามาอยู่อย่างต่อเนื่อง ด้านการเงินจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดแต่อยู่ในทิศทางที่ดี อีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่เกิดจากธุรกิจด้านการหมุนเงิน เช่นรายได้ด้านการเงินที่มาจากการออกเงินกู้หาดอกเบี้ย รายได้ด้านการเงินจากการเป็นนายทุนด้านการเงิน รายได้ด้านการเงินที่เกิดจากการค้าขายทุกชนิด อีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาในรูปแบบของการซื้อมาขายไปด้านอสังหาริมทรัพย์ บ้านที่ดินยานพาหนะ การเสี่ยงโชคด้านการเงิน มักจะมีโชคได้รับรางวัลใหญ่และความสำเร็จดังหวัง มิตรสหายญาติพ่อแม่พี่น้องบุตรบริวารและผู้ที่อยู่รอบข้าง จะคอยร่วมมือสนับสนุนด้านการหาเงินเป็นอย่างดี ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวราหูดาวแห่งการเงิน อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธเป็นคู่ศัตรูคู่ผลประโยชน์ และดาวราหูอยู่ร่วมเรือนดาวเกต อีกทั้งดาวราหูยังโยกกับดาวศุกร์เป็นคู่โชคลาภไม่คาดฝัน และยังโยกกับดาวอังคารเจ้าเรือนลาภะเป็นคู่ธาตุลมและโยกลัคนา จึงส่งผลดีด้านการเงินดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ 14 มีนาคม ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีมีน มีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาวิราช และวันที่ 15 มีนาคม ดาวอังคารเจ้าเรือนลาภะยกเข้าสู่ราศีกุม ช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ รายได้ด้านการเงินมักจะมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด รายได้ด้านการเงินที่มาจากธุรกิจด้านการหมุนเงิน รายได้ด้านการเงินที่มาจากธุรกิจด้านการงาน และรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์ อีกทั้งรายได้ที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่อง ช่วงนี้จะมีกระแสเงินเข้าออกเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้รายรับรายจ่ายด้านการเงิน จึงวุ่นวายสับสนพอสมควร ดังนั้นระยะนี้พึงระวังมิตรสหายหุ้นส่วน และศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจการเงิน อย่าให้มาวุ่นวายเรื่องรายรับรายจ่ายให้มากนัก อาจสร้างความเสียหายด้านการเงิน และการเสื่อมเสียเครดิตด้านการเงินให้เกิดขึ้นได้ ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวราหูดาวแห่งการเงินอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธเป็นคู่ศัตรู และอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์เป็นคู่เสื่อมเกียรติ จึงอาจส่งผลเสียหายด้านการเงินให้เกิดขึ้นได้ดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับดาวอาทิตย์และดาวพุธและดาวราหู ถึงจะส่งผลดีด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากก็จริง แต่การที่เป็นดาวคู่ศัตรูและเป็นดาวคู่เสื่อมเกียรติ จึงอาจส่งผลเสียหายให้เกิดขึ้นได้ดังกล่าว สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมังกร ตลอดเดือนมีนาคมนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวศุกร์ระยะวันที่ 1 ถึงวันที่ 9 มีนาคม โคจรสถิตภพตนุกุมลัคนา ส่งผลให้ระยะนี้เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่มีความขยันขันแข็ง และแคล่วคล่องในด้านการงาน มักมองเห็นลู่ทางด้านการงานเป็นอย่างดี ด้านการงานจะมั่นคงถาวรและเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังจะมีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาด โดยใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ของเจ้าชะตา อีกทั้งมิตรสหายญาติพ่อแม่พี่น้องและบุตรบริวาร ก็คอยร่วมมือให้การช่วยเหลือสนับสนุนด้านการงานเป็นอย่างดี และมักจะนำลู่ทางด้านการงานใหม่ๆมาให้ ระยะนี้จะมีงานเข้ามาให้ทำ เป็นงานที่เกี่ยวกับการติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์ และธุรกิจการงานที่เกี่ยวกับการเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ อีกทั้งยังจะมีงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์ บ้านที่ดินยานพาหนะ และการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆ สร้างผลประโยชน์และรายได้ให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างสูง ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวศุกร์ดาวแห่งการงาน มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชค โคจรสถิตภพตนุกุมลัคนาอีกทั้งยังอยู่ร่วมเรือนดาวอังคารที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดเป็นคู่มิตรและดาวศุกร์โยกกับดาวราหูเจ้าเรือนกดุมภะเป็นคู่โชคลาภไม่คาดฝัน และดาวศุกร์โยกกับดาวพุธเป็นคู่ธาตุคู่เสน่ห์ อีกทั้งดาวศุกร์ยังจตุโกณกับดาวพฤหัสที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นปฐุมเกณฑ์เป็นคู่โชคคู่ทรัพย์จึงส่งผลดีด้านการงานดังกล่าว วันที่ 9 มีนาคมดาวศุกร์ดาวแห่งการงานยกเข้าสู่ราศีกุมมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาวิราชส่งผลให้ช่วงนี้ด้านการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินและงานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการหมุนเงินจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสำหรับผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิดช่วงนี้ด้านการค้าขายจะเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากและมักจะมีโชคด้านการค้าขายอยู่เสมอๆธุรกิจการค้าขายในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศยังคงอำนวยผลประโยชน์อยู่อย่างไม่ขาดอีกทั้งจะมีการริเริ่มนำสินค้าใหม่ๆมาวางสู่ตลาดและมีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาพัฒนาด้านการค้าขาย เช่นขายปลีกขายส่งนำเข้าและส่งออกทางออนไลน์ อีกทั้งยังอาจจะมีมรดกตกทอดด้านการค้าจากหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาเก่าๆที่เคยได้ร่วมลงทุนธุรกิจด้านการค้าและนำมาสานต่อจนประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสร้างรายได้ด้านการงานเป็นอย่างสูง สำหรับผู้ที่ทำอาชีพการงานประจำจะประสบผลสำเร็จด้านการงานจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้นและได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมช่วงนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองจะลงทุนทำธุรกิจด้านใดก็มักประสบผลสำเร็จดังหวังที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวศุกร์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพกดุมภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาวิราชอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนมรณะเป็นคู่สมพล และดาวศุกร์โยกกับดาวพฤหัสที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นปทุมเกณฑ์เป็นคู่โชคคู่ทรัพย์จึงส่งผลดีด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับข้อควรระวังด้านการงาน ช่วงนี้ดาวศุกร์อยู่ร่วมเรือนดาวเสาร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่ศัตรูดังนั้นผลประโยชน์และรายได้ด้านการงานพึงระวังผู้ใหญ่บางคนอาจคิดเบียดบังผลประโยชน์หรือสร้างข้อขัดแย้งอาจส่งผลเสียหายให้ด้านการงานให้เกิดขึ้นได้ สำหรับดาวศุกร์และดาวเสาร์ให้คุณแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากก็จริงแต่ผลเสียหายก็อาจจะเกิดขึ้นได้เพราะดาวศุกร์และดาวเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูดังนั้นพึงระวังไว้บ้างก็ดีครับสรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีมังกรตลอดเดือนมีนาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรัก ดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวจันทร์ ระยะวันที่1ถึงวันที่9มีนาคมสำหรับคนโสดช่วงนี้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีโอกาสสูงที่จะได้พบรักผู้ที่ได้พบจะเป็นผู้ที่มีฐานะดีและมักจะนำโชคมาให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างเสมอๆเป็นผู้ที่มีความรู้หรือความสามารถดีอีกทั้งยังมีบุคลิกที่แตกต่างไปจากผู้อื่นที่เห็นได้อย่างชัดเจนได้พบเจอกันอย่างไม่คาดคิดเป็นผู้ที่มิตรสหายญาติพ่อแม่พี่น้องแนะนำให้ได้รู้จักหรือเป็นผู้ที่อยู่ในแวดวงงานเดียวกันหรือเป็นผู้ร่วมงานที่เห็นหน้ากันอยู่เป็นประจำทุกวันและไม่คาดคิดว่าจะได้รักกันมาก่อนถ้าได้แต่งงานชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นอุดมด้วยโภคทรัพย์ตำแหน่งหน้าที่การงานและใช้ชีวิตรักอยู่ร่วมกันอย่างมั่นคงถาวรไปจนแก่จนเฒ่า สำหรับระยะหลังวันที่9มีนาคมไปจนตลอดทั้งเดือนสำหรับคนโสดถึงดาวแห่งความรักจะมีเกณฑ์ที่ดีและมีตำแหน่งดาวที่ดีถ้าได้พบรักควรพิจารณาไตร่ตรองให้รอบคอบเพราะผู้ที่จะได้พบส่วนใหญ่มักหวังผลประโยชน์ด้านการเงินและการทองแก่เจ้าชะตาโดยไม่ได้มีรักที่แท้จริง ดังนั้นหลังวันที่9มีนาคมเป็นต้นไปถ้าได้พบรักควรพิจารณาอย่างรอบคอบสังเกตดูให้ดีว่าผู้ที่ได้พบหวังเงินหวังทองหรือผลประโยชน์จากเราหรือไม่แต่ถ้าเป็นผู้ที่นำโชคมาให้อยู่เสมอๆก็จะเป็นผู้ที่รักจริงโดยไม่ได้หวังผลประโยชน์ด้านใดทั้งสิ้น ดังนั้นพึงระวังไว้บ้างก็ดีครับสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ระยะวันที่1ถึงวันที่9มีนาคมช่วงนี้ถ้าได้ร่วมมือกับคู่ครองคนรักลงทุนหรือทำงานร่วมกันหรือช่วยกันปรึกษาหารือด้านการงานจะสร้างผลประโยชน์และรายได้เป็นอย่างสูง ด้านความรักจะซื่อสัตย์จริงใจมั่นคงถาวรต่อกันและกันเป็นอย่างมาก สำหรับช่วงนี้ดาวแห่งความรักมีเกณฑ์ที่จะได้พาคู่ครองคนรักไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศและมักจะไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่เสมอๆส่งผลให้ชีวิตรักดำเนินไปอย่างราบรื่น หลังวันที่9มีนาคมไปจนตลอดทั้งเดือนระยะนี้เจ้าชะตาจะร่วมมือกับคู่ครองคนรักหาเงินหาทองและประสบผลสำเร็จสร้างรายได้ด้านการเงินเป็นอย่างสูง สำหรับอุปสรรคและปัญหาด้านความรักพอมีอยู่บ้างเนื่องจากการที่ได้ทำมาหากินใช้ความมุมานะพยายามด้านการหาเงินเป็นอย่างมากส่งผลให้ด้านความรักดูจะจืดจางห่างเหินกันอยู่บ้างแต่ก็ส่งผลเสียหายด้านความรักให้ไม่มากนักเพราะจากการที่ต้องคอยเอาใจผู้อื่นมากกว่าคู่ของตนเพื่อหวังผลสำเร็จด้านธุรกิจการเงินและการงาน ดังนั้นควรปรับความเข้าใจกันให้ดีอย่าเห็นผลประโยชน์ด้านการเงินให้สูงกว่าด้านความรักและให้เวลาที่จะใช้ชีวิตรักร่วมกันให้มากขึ้นจึงจะส่งผลดีทำให้ชีวิตรักดำเนินไปอย่างราบรื่นสรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมังกรตลอดเดือนมีนาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวอังคารระยะวันที่1ถึงวันที่15มีนาคมโคจรสถิตภพตนุกุมลัคนามีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุด ส่งผลให้ระยะนี้เจ้าชะตามักจะมีโชคลาภอยู่อย่างไม่ขาดอีกทั้งมิตรสหายมักจะไปมาหาสู่กับเจ้าชะตาอยู่เป็นประจำและนำโชคลาภทั้งธุรกิจด้านการเงินและด้านการงานมาให้อยู่อย่างเสมอๆโชคใหญ่ที่เกิดจากธุรกิจด้านการงานจะมีโอกาสได้จับงานใหญ่เป็นงานพิเศษที่มีรายได้สูงอย่างไม่คาดคิด สร้างรายได้และผลประโยชน์ให้เป็นอย่างมากอีกทั้งระยะนี้จะมีโชคใหญ่ด้านการเงินมักมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่อย่างบ่อยครั้งโชคจากการเสี่ยงโชคด้านการเงินมักจะมีเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอๆอีกทั้งช่วงนี้จะมีโชคลาภที่เกิดจากด้านธุรกิจการหมุนเงิน และโชคลาภที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ อีกทั้งจะมีโชคลาภที่ลงทุนในด้านธุรกิจต่างๆในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ การเปลี่ยนแปลงด้านโชคลาภจะมีเกิดขึ้นเช่นจากเดิมคิดว่าจะเป็นโชคเล็กๆน้อยๆก็กลับกลายเป็นโชคใหญ่อย่างไม่คาดคิดที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพตนุมีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดกุมลัคนา และอยู่ร่วมเรือนกับดาวศุกร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคเป็นคู่มิตรและดาวอังคารโยกกับดาวราหูเป็นคู่ธาตุลมอีกทั้งดาวอังคารยังโยกกับดาวพุธเป็นคู่วาทะคู่วิชาการและโยกกับดาวเกตเป็นคู่เสริมพลังอีกทั้งยังจตุโกณกับดาวพฤหัสตำแหน่งดาวราชาโชคและเป็นปทุมเกณฑ์เป็นคู่สมพล จึงส่งผลดีด้านโชคลาภดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่15มีนาคมดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภยกเข้าสู่ราศีกุม ระยะนี้โชคลาภด้านการเงินและด้านการงานยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิดการค้าขายจะเจริญรุ่งเรืองและประสบผลสำเร็จด้านการค้าขายผู้ทำงานประจำจะมีโชคประสบผลสำเร็จด้านธุรกิจการงานนิสิตนักศึกษาจะประสบผลสำเร็จด้านการศึกษาเป็นอย่างสูงสำหรับผู้ที่ตกงานกำลังหางานทำหรือกำลังสมัครงานจะโชคดีได้งานที่ดีทำดังหวังในช่วงนี้ สำหรับโชคลาภต่างๆที่เกิดจากธุรกิจด้านการเงินและการงานทั้งในประเทศและต่างประเทศยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนมีนาคมสรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีมังกรตลอดเดือนมีนาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรคือ ทิศประจำตัวตนคือทิศใต้ทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ตอนล่างฝั่งอ่าวไทยทิศแห่งการงานคือทิศตะวันตกทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนล่างทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนบน สำหรับการคำนวณหาทิศให้ใช้ที่อยู่ในปัจจุบันเป็นศูนย์กลางแล้วคำนวณหาทิศสิริมงคลดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้กับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆหันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล เดินทางออกจากบ้านมุ่งหน้าไปทางทิศที่ดีซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกเก้าอี้นั่งในทิศที่ดีทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีมังกรครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรคือเลข7เลขประจำตัวตนเลข8เลขแห่งการเงินเลข6เลขแห่งการงานเลข4เลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองเลข3เลขแห่งโชคลาภสำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวันเช่นใช้ในการสวดมนต์กี่จบปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร ATM และกิจกรรมที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนอยู่บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับเลข6เลขแห่งการงานปักธูป21ดอกบูชาพระพุทธรูปปางรำพึง เลข8เลขแห่งการเงินปักธูป12ดอกบูชาพระพุทธรูปปางป่าเลไล เลข4เลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองปักธูป17ดอกบูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาทเลข3เลขแห่งโชคลาภปักธูป8ดอกบูชาพระพุทธรูปปางไสยญาติจะอธิษฐานขอพรสิ่งใดได้ตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปี 2567 นี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีมีความสุขตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ